ล่าสุดครับคุณผู้ฟังเรื่องที่เกิดขึ้นสดสดร้อนๆที่นครเจนีวาประเทศสวิตเซอร์แลนด์ทูตไทยของเราไปฟาดความจริงใส่หน้าเขมรกลางเวทีโลก จนเขมรหน้าแหกท่านรัฐมนตรีสีหศักดิ์นำทีมใช้ข้อ แปด ของอนุสัญญาออตตาวา เรื่องหลักฐานคลิปวิดีโอ และเรื่องแก๊งสแกมเมอร์ที่มันโยงใยกันอยู่ ท่านเสนอให้โลกจัดตั้งคณะผู้ตรวจสอบข้อเท็จจริง เพื่อตรวจสอบเขมรกันให้ชัดๆ ดูที่ทางและการทำงานของท่านแล้ว ทีมไทยเราเข้าวินทีเดียวครับ บอกเลยว่างานนี้ปิดเกมเขมรเวทีโลกอย่างแน่นอน
อือหือ คือถ้าเขมรบริสุทธิ์ใจจริง ทำไมจะต้องกลัวคณะผู้ตรวจสอบด้วยนะคะ
ใช่เลยครับ เมื่อวันที่ ห้า ธันวาคม ปี สองห้าหกแปด นายสีหศักดิ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของเรา ได้ขึ้นกล่าวถ้อยแถลงในการประชุมรัฐภาคีอนุสัญญา ห้ามทุ่นระเบิดสังหารบุคคล ครั้งที่ ยี่สิบสอง ที่เจนีวา ท่านประกาศชัดเจนเลยว่า ไทยขอใช้สิทธิตามกลไกข้อ แปด ซึ่งเกี่ยวข้องกับการพิจารณาคำขอและมาตรการตรวจสอบ เพื่อขอความกระจ่างและโปร่งใสท่านรัฐมนตรีเลยเสนอให้ตั้งคณะผู้ตรวจสอบข้อเท็จจริง ให้สหประชาชาติส่งคนกลางที่เป็นอิสระเข้ามาดูพื้นที่จริงๆเลย
อ่า ถ้าเขมรเนี่ยไม่ได้ทำผิดก็เปิดบ้านให้เขาเข้าไปตรวจสิเลยสิคะ
ถูกต้องครับ แต่นี่เขมรกลับดูร้อนตัวพยายามบ่ายเบี่ยง กล่าวหาว่าไทยเล่นการเมืองบ้างละบิดเบือนข้อมูลบ้างละมันเหมือนมีชนักติดหลังอยู่ไงครับ เลยต้องกลัว เพราะคณะตรวจสอบอิสระจาก ยู เอ็น เนี่ยเขามีสิทธิเข้าถึงพื้นที่ มีเครื่องไม้เครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ และมีความเป็นกลางสูงมาก ถ้าเข้ามาแล้วเจอหลุมระเบิดที่ดินยังรุ่นร่วน หรือเจอคลังแสงที่มีระเบิด พี เอ็ม เอ็น สอง ใหม่เอี่ยมซุกอยู่ งานนี้เขมรเสร็จแน่ครับ และจะถูกประจานว่าโกหกให้โลกเห็นกลางที่ประชุมเลย
แล้วหลักฐานของเราแน่นหนาแค่ไหนคะ ถึงได้กล้าท้าชนเลย
โอ้โห บอกเลยว่าแน่นปึกครับ เรามีทั้งหลักฐานทางวิทยาศาสตร์และนิติวิทยาศาสตร์ คือทุ่นระเบิดที่ทหารเราไปเหยียบเนี่ยคือรุ่น พี เอ็ม เอ็น สอง ปกติถ้าเป็นระเบิดเก่าตกค้างจากสมัยสงครามเมื่อ สามสิบถึงสี่สิบ ปีก่อน สภาพพลาสติกมันต้องกรอบ ต้องซีดหรือกลไกข้างในต้องสนิมกินจนด้านไปแล้ว แต่อันที่เจอเนี่ยใหม่กริบ ผลพิสูจน์ออกมาว่าสภาพยังสมบูรณ์ นี่แหละครับคือหลักฐานว่ามีการวางใหม่ ไม่ใช่ของตกค้าง ดังนั้นด้วยหลักฐานระดับนี้ อนุสัญญาออตตาวาซึ่งมีหน้าที่หลักคือการขจัดการใช้ทุ่นระเบิดจะปฏิเสธคำของไทยไม่ได้หรอกครับ
เพราะไทยเราไม่ได้กล่าวหาลอยๆ ท่านรัฐมนตรีเนี่ยชี้แจงไทม์ไลน์ชัดเจนว่าเราพยายามคุยดีๆ แบบทวิภาคีมาตลอด แต่เขมรบิดเบือนตลอด การที่ไทยต้องลากไส้ออกมากลางเวทีโลกแบบนี้ก็ย้ำเลยว่าเขมรคือฝ่ายที่ละเมิดซ้ำซาก แล้วมันเกิดขึ้นต่อเนื่องจนทหารเราเสียขาไปเจ็ดนายแล้วถ้ากระบวนการข้อ แปด เริ่มเดินเครื่องเขมรจะถูกมองว่าเป็นตัวปัญหาที่เชื่อถือไม่ได้ ซึ่งไม่ใช่แค่เรื่องทุ่นระเบิด แต่จะลามไปถึงเรื่องความตกลงอื่นๆ ใครจะกล้าไปเซ็นสัญญาอะไรกับประเทศที่คำพูดเชื่อไม่ได้
เข้าใจเลยครับ มาถึงที่เด็ดที่ทำเอาคือฮากันทั้งห้องประชุม คือตอนที่ท่านทูตอุศนาพีรานนท์ผู้แทนถาวรไทย ใช้สิทธิ์การตอบโต้สวนกลับเขมร ท่านเอาคลิปวิดีโอไปเปิดโชว์เลยครับ ซึ่งมันเป็นคลิปวิดีโอที่เห็นกันจะจะว่าทหารเขมรกำลังฝึกวางทุ่นระเบิด พี เอ็ม เอ็น สอง อยู่ โอ้โห นี่เขมรนี่แก้ตัวไม่ขึ้นเลยครับ นี่คือหลักฐานชั้นดีเลยที่ทำให้ที่ประชุมเห็นภาพชัดเจนเลยว่าข้อกล่าวหาของไทยมีมูลความจริงสูงมาก
อื้อหื คือถ้าเขมรบริสุทธิ์ใจจริงเนี่ยก็ต้องรีบตั้งทีมตรวจสอบเลยสิคะ
ใช่แล้วครับ คลิปนี้จะเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาชั้นดีเลย ปกติการจะตั้งคณะตรวจสอบต้องใช้เวลาล็อบบี้ แต่พอมีหลักฐานเชิงประจักษ์แบบนี้ ประเทศที่เป็นกลางเขาจะเริ่มเอนมาทางเรา เพราะมันปฏิเสธสิ่งที่ตาเห็นยาก ถ้าเขมรยังบอกว่าจัดฉากอีก ก็คงต้องให้คณะตรวจสอบลงไปดูสถานที่จริงในคลิปเลยแหละครับ
แล้วถ้าเขมรยังรั้นแล้วก็ปฏิเสธทุกอย่างหัวชนฝาให้เราจะทำยังไงต่อไปคะ
เราต้องเดินเกมรุกผ่าน ยู เอ็น โอ ดี เอ หรือสำนักงานกิจการลดอาวุธแห่งสหประชาชาติต่อไปครับ เมื่อวันที่ สี่ ธันวาคมปี สองห้าหกแปด ท่านรัฐมนตรีสีหศักดิ์ได้ไปพบกับคุณแคโรลีนเมลานีเรกิมเบลหัวหน้า ยู เอ็น โอ ดี เอ แล้วเอาหลักฐานทั้งหมดไปยื่นให้ถึงมือเลยครับ ให้ ยู เอ็น โอ ดี เอ เห็นว่านี่เป็นเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์ของอนุสัญญา ไทยเราเลยต้องจี้ให้ ยู เอ็น โอ ดี เอ ทำหน้าที่นายทะเบียน แล้วก็บังคับให้เขมรส่งรายงานชี้แจงตามระเบียบ และถ้าคำชี้แจงมันขัดแย้งกับหลักฐานที่เราส่งไป ยู เอ็น โอ ดี เอ ต้องเป็นคนกลางที่กล้าพูดว่าข้อมูลนี้ไม่ถูกต้องไทยต้องผลักดันให้ ยู เอ็น โอ ดี เอ ใช้อำนาจตามหน้าที่ให้เกิดการตรวจสอบให้ได้ ไม่ใช่ปล่อยให้เรื่องเงียบหายไปครับ
อ่าแล้วการที่ทหารไทยต้องสูญเสียขาไปเจ็ดนายเนี่ย จะเป็นตัวเร่งให้รัฐภาคีสนับสนุนไทยได้แค่ไหนคะ
ต้องบอกเลยครับว่าเรื่องของคนเลี่ยสำคัญที่สุด
อืม
ท่านรัฐมนตรีพูดในที่ประชุมด้วยน้ำเสียงที่จริงจังมาก ว่าทหารไทยเจ็บและพิการถาวรถึงเจ็ดนาย นี่มันคือชีวิตคน คือหัวหน้าครอบครัวที่ต้องเสียขาไป และความรู้สึกสะเทือนใจนี่แหละ คือพลังทางการทูตในเวทีอนุสัญญาออตตาวา เพราะเขาให้ความสำคัญกับเหยื่อมากครับ การที่ไทยชูประเด็นผู้ได้รับผลกระทบที่เป็นมนุษย์จริง ๆ มันจะไปกระตุกต่อมมนุษยธรรมของชาติสมาชิก โดยเฉพาะพวกประเทศยุโรปที่เคร่งครัดเรื่องสิทธิมนุษยชน เขาจะรู้สึกว่าปล่อยไว้ไม่ได้แล้ว การเพิกเฉยเท่ากับร่วมมือกันทำร้ายคนบริสุทธิ์ ดังนั้น อาการบาดเจ็บของทหารเราจะเป็นตัวเร่งให้ชาติต่างๆ กล้าที่จะยกมือสนับสนุนไทยให้มีการตรวจสอบครับ
อาค่ะ
และถ้าไทยชนะในที่ประชุมเนี่ย มันจะเป็นประวัติศาสตร์หน้าใหม่และเปลี่ยนวงการทูตไปเลยแน่นอนครับ ปกติอนุสัญญานี้มักจะใช้ระบบถ้อยทีถ้อยอาศัย แต่ถ้าไทยผลักดันจนมีการใช้ข้อ แปด บังคับตรวจสอบได้สำเร็จ มันจะเป็นบรรทัดฐานใหม่ ซึ่งมันจะทำให้สนธิสัญญาฉบับนี้มีความขลังขึ้นมาทันที รัฐอื่น ๆ ที่คิดจะแอบวางทุ่นระเบิดก็ต้องหนาวๆร้อนๆกันบ้างล่ะครับ งานนี้
การที่เขมรเพิกเฉยต่ออนุสัญญาเนี่ยความเชื่อถือบนเวทีโลกของเขมรนี่พังครืนเลยนะฮะ
ใช่แล้วครับ เรียกได้ว่าดิ่งลงเหวเลย ไม่มีใครอยากจะคบค้าสมาคมด้วย เพราะในเวทีโลกเนี่ยเครดิตสำคัญกว่าเงินทอง ถ้าถูกตราหน้าว่าคนโกหก หรือไม่รักษาสัญญา เวลาคุณจะไปกู้เงิน ไอ เอ็ม เอฟ จะไปเจรจาการค้ากับ อี ยู หรือจะไปขอความช่วยเหลืออะไรก็ไม่มีใครอยากจะช่วย แล้วความเชื่อถือในด้านอื่นๆ ก็จะพังทลายหมดเลยครับ
อ่า แล้วพวกประเทศใหญ่ ๆ ที่เขาเคร่งเรื่องสิทธิมนุษยชนเขาว่ายังไงกันบ้างคะ
โหระหว่างฝั่งไทยเราเนี่ยนะฮะที่เดินตามกติกาเป๊ะๆร้องขอการตรวจสอบตามระเบียบพร้อมหลักฐานทหารบาดเจ็บ
อืม
อีกฝั่งคือเขมรที่มีหลักฐานว่าแอบวางระเบิดแล้วก็ปฏิเสธการตรวจสอบประเทศอย่างแคนาดาที่เป็นถึงต้นกำเนิดอนุสัญญา นอร์เวย์ สวิตเซอร์แลนด์ หรือกลุ่ม อี ยู เขาก็ต้องเลือกข้างที่รักษากฎกติกา แล้วก็ปกป้องชีวิตคนอย่างไทยเราสิครับ
อ่า
ยิ่งเห็นหลักฐานที่ไทยเอามากาง ทั้งผลนิติวิทยาศาสตร์ ทั้งคลิปวิดีโอ มันชัดเจนจนเขาหลับตาข้างเดียวไม่ลง ถึงแม้เขมรจะมีจีนคอยหนุนหลังในบางเรื่อง แต่ในเวทีมนุษยธรรมแบบนี้ จีนก็ช่วยอะไรมากไม่ได้หรอกครับ ประเทศเสรีนิยมประชาธิปไตยต้องยืนข้างไทยแน่นอนครับงานนี้
ถ้าคณะผู้ตรวจสอบถูกตั้งจริง ได้ลงพื้นที่จริง ผมบอกเลยว่าเขมรหมดทางรอดแน่ๆ เพราะหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์มันโกหกกันไม่ได้ ดินระเบิดที่ตกค้างในหลุมสะเก็ดระเบิดที่ฝังในร่างทหาร หรือแม้แต่ร่องรอยการขุดดินใหม่ๆ มันฟ้องด้วยตัวมันเอง ถ้าจะแถต่อก็คงยากครับ ยิ่งถ้าคณะตรวจสอบเจอหลักฐานว่าเป็นระเบิดที่เพิ่งผลิตหรือเพิ่งวางเขมรจะอ้างว่าเป็นกลุ่มกบฏหรือมือที่สามมาวางก็ฟังไม่ขึ้น เพราะพื้นที่นั้นทหารเขมรคุมเข้มอยู่ แถม พี เอ็ม เอ็น สอง ก็เป็นอาวุธมาตรฐานที่กองทัพเขาใช้กันเกลื่อน โอ้โห บอกตามตรง ดิ้นไม่หลุดครับ
อ่าแล้วรอบนี้ไทยเราเดินเกมการทูตได้หลักแหลมมากนะคะ
ครับ
เมื่อวันที่ สอง ธันวาคม ปี สองห้าหกแปด ก่อนจะประชุมที่เจนีวาไม่กี่วัน ท่านรัฐมนตรีสีหศักดิ์ได้ไปหารือกับทูตแปดประเทศ จากเอเชียใต้และเอเชียกลาง มีทั้งอินเดีย ปากีสถาน บังกลาเทศ เพื่อคุยเรื่องอาชญากรรมไซเบอร์ และแก๊งคอลเซ็นเตอร์ค่ะ
ครับที่ไทยเราผูกเรื่องนี้เข้ามาก็เพราะแก๊งสแกมเมอร์พวกเนี้ยส่วนใหญ่มันมีฐานบัญชาการอยู่ในเขมรนะครับตามแนวชายแดนที่เขาวางระเบิดกั้นไว้นั่นแหละ แล้วไทยเราก็เลยเชิญชวนประเทศเหล่านี้ ซึ่งประชาชนของเขาก็ตกเป็นเหยื่อแก๊งลวงโลกเหมือนกัน ให้มาร่วมการประชุมระหว่างประเทศว่าด้วยหุ้นส่วนระดับโลก เพื่อต่อต้านอาชญากรรมหลอกลวงทางอินเทอร์เน็ต ที่ไทยจะเป็นเจ้าภาพวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด ธันวาคม การดึงพันธมิตรมาถล่มเรื่องสแกมเมอร์ ทีนี้เขมรนี่ก็ต้องรับศึกสองด้านเลย ทั้งเรื่องทุ่นระเบิดและเรื่องแหล่งซ่องสุมโจร
เหมือนไทยเราเนี่ยคุมเกมอยู่นะคะ
ใช่เลยครับ การประชุมรัฐภาคีครั้งที่ ยี่สิบสอง นี้จะถูกจารึกว่าเป็นชัยชนะหรือชั้นเชิงทางการทูตของไทยเลย ที่บูรณาการทุกหน่วยงานทั้งกระทรวงการต่างประเทศ ทูตถาวร ศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิด และกระทรวงพมให้ทำงานร่วมกันครับ ไทยเราใช้กฎหมายเข้าสู้ และในขณะเดียวกัน มันก็คือจุดจบของความน่าเชื่อถือของเขมรด้วยครับ ที่เลือกจะเล่นเกมตุกติกในเวทีที่โลกจับตามอง ภาพลักษณ์ประเทศเขาจะมืดมนไปอีกนานเลยครับ
นั่นสิคะ หากว่าไทยชูประเด็นทุ่นระเบิดบนเวทีโลกต่อเนื่องเนี่ย เขมรต้องรับแรงกดดันจากอีกหลายทวีปเลยนะคะ
ใช่แล้วครับ ซึ่งเขารับไม่ไหวหรอกเขมรไม่ใช่ประเทศมหาอำนาจที่จะต้านทานแรงเสียดทานจากทั่วโลกได้ ถ้าไทยยังขยันชูประเด็นนี้ต่อเนื่องทั้ง ยู เอ็น ในอาเซียนและเวทีอื่นๆ แรงกดดันมันจะถาโถมมาจากทุกทวีป ทั้งยุโรปที่เกลียดทุ่นระเบิด อเมริกาที่เกลียดสแกมเมอร์ และเอเชียที่เดือดร้อนเรื่องชายแดน โดนรุมทุกทิศทางครับงานนี้ เศรษฐกิจเขมรยังต้องพึ่งพาการส่งออกและการช่วยเหลือจากต่างชาติอยู่ ถ้าโดนบอยคอตหรือโดนตัดสิทธิพิเศษทางการค้าเพราะเรื่องละเมิดสิทธิมนุษยชนไปเนี่ยอยู่ยากครับ
อ่าเขมรที่ชอบบอกว่าไทยทำฝ่ายเดียวเนี่ยน่าจะไม่ได้ผลแล้วนะคะ ถ้าคณะตรวจสอบลงพื้นที่
ใช่เลยครับ เพราะขณะนี้เขาเป็นคนกลาง เมื่อคนกลางมาชี้ขาดข้ออ้างว่าไทยใส่ร้ายจะกลายเป็นเรื่องโกหกทันทีเขมรถึงได้กลัวนะกลัวหนาไง เพราะถ้ายอมไม่ตรวจเมื่อไหร่ข้ออ้างหากินที่ใช้มาตลอดจะใช้ไม่ได้อีกต่อไป แล้วยิ่งถ้าเจอจะจะว่าวางระเบิดใหม่ ไทยสามารถนำรายงานผลการตรวจสอบนั้นไปยื่นต่อคณะมนตรีหรือเวทีอื่นๆได้เลย เพื่อขอมติคว่ำบาตรเขมรหรือมาตรการลงโทษอื่นๆได้ด้วยครับ
อื้อฮือถึงขั้นคว่ำบาตรเลยเหรอคะ
ใช่แล้วครับ อาจจะไม่ถึงขั้นคว่ำบาตรเศรษฐกิจทั้งประเทศทันที แต่จะเป็นการห้ามขายอาวุธให้เขมร ตัดงบช่วยเหลือด้านการทหาร หรือขึ้นบัญชีดำในพลสั่งการ ซึ่งเรื่องนี้มันใหญ่มากครับ เพราะเขาการละเมิดสนธิสัญญาระหว่างประเทศ ไทยเรามีความชอบธรรมเต็มร้อยที่จะผลักดันให้เกิดบทลงโทษ แล้วไอ้การที่เขมรชอบบิดเบือนข้อมูล แทนที่จะยอมร่วมตรวจสอบเนี่ย เพราะความจริงมันน่ากลัวสำหรับเขาครับ เขาจนตรอกแล้ว และหวังว่าการสาดโคลนกลับมาที่ไทย จะทำให้ชาวโลกสับสนว่าตกลงใครผิดกันแน่ แล้วก็หวังจะให้เรื่องเงียบไปเอง
น่าจะลืมไปนะคะว่านี่มันสมัยไหนแล้ว โลกมันมีอินเทอร์เน็ตนะคะ
ถูกต้องครับ ยุคนี้หลักฐานมันไว คลิปวิดีโอเอ่ยภาพถ่ายดาวเทียมเอ่ยมันฟ้องชัดเจน การเลือกบิดเบือนข้อมูลในยุคดิจิทัล คือการทำลายตัวเองทางการทูตครับ ยิ่งแถยิ่งเจ็บ ยิ่งโกหก ยิ่งถูกจับได้
เห็นด้วยเลยค่ะ
และไทยเรามาถูกทางแล้ว ที่ใช้ประเด็นความปลอดภัยประชาชนสองประเทศ เป็นอาวุธทางการทูตเพื่อชนะใจรัฐภาคี ท่านรัฐมนตรีสีหศักดิ์พูดชัดเจนว่า เป้าหมายคือป้องกันไม่ให้เกิดความสูญเสียต่อประชาชนของทั้งสองฝ่าย คือไม่ได้ห่วงแค่คนไทยครับ แต่รวมไปถึงชาวบ้านเขมรตามแนวชายแดนด้วย เพราะระเบิดมันไม่เลือกว่าขาที่เหยียบเป็นขาคนไทยหรือขาคนเขมร การที่ไทยชูประเด็นว่าเราทำเพื่อมนุษยธรรม เพื่อความปลอดภัยของชาวบ้าน มันมีอานุภาพสูงมาก มันทำให้ไทยดูเป็นผู้ผดุงความยุติธรรม ในขณะที่เขมรกลายเป็นผู้ร้ายที่เอาชีวิตประชาชนมาเป็นตัวประกัน
อ่า เมื่อเห็นหลักฐานครบแล้ว โอกาสที่คณะตรวจสอบถูกตั้งมีมากน้อยขนาดไหนคะ
ผมบอกเลยครับว่ามีโอกาสสูงมาก ถ้าดูจากความหนักแน่นของหลักฐาน และท่าทีของ ยู เอ็น โอ ดี เอ ที่รับเรื่องไว้ เพราะตามกติกาข้อ แปด ถ้าที่ประชุมเห็นชอบด้วยคะแนนเสียงข้างมาก ก็สามารถส่งทีมตรวจสอบได้เลย ไม่จำเป็นต้องให้เขมรยินยอมแบบเอกฉันท์เสมอไป แม้ในทางปฏิบัติมันจะยากหน่อยถ้าเจ้าบ้านไม่เปิดประตู แต่แรงกดดันจาก ยู เอ็น โอ ดี เอ จะทำให้เขมรปฏิเสธได้ยากมากครับ ถ้าปฏิเสธก็เท่ากับฉีกหน้า ยู เอ็น
ค่ะ
ถ้าไทยชนะเนี่ยจะเป็นหมากที่ทำให้เขมรเสียพื้นที่ทางการทูตไปยาวๆเลยครับ เขมรพยายามสร้างภาพลักษณ์ว่าตัวเองเป็นประเทศที่ทันสมัย เป็นผู้นำในอาเซียน แต่พอมีเรื่องทุ่นระเบิดแบบนี้ บอกได้เลยว่าพัง เวลาจะไปพูดเรื่องสันติภาพที่ไหนก็จะโดนครหาว่าตัวเองยังวางระเบิดใส่เพื่อนบ้านอยู่เลย อิทธิพลของเขมรในเวทีอาเซียนก็จะลดลง ไทยเราก็จะมีความชอบธรรมเหนือกว่าอย่างเห็นได้ชัดในการเจรจาต่อรองเรื่องอื่น ๆ ในอนาคต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องพื้นที่ทับซ้อนทางทะเล หรือเรื่องการค้าชายแดน
ยังไงเขมรก็หนีความจริงไม่พ้นนะคะ
ใช่ที่สุดครับ เพราะความจริงเป็นสิ่งไม่ตาย เขมรอาจจะยื้อเวลาได้ แต่เมื่อกระบวนการตรวจสอบระดับโลกมันเริ่มหมุนล้อแล้วมันไม่เบรกครับ ยิ่งหนียิ่งดูมีพิรุธยิ่งปิดบังหลักฐานยิ่งโผล่สุดท้ายแล้วเขมรจะต้องถูกบีบให้ยอมรับความจริง และต้องเข้าสู่กระบวนการกู้ระเบิดเหล่านั้นออกไป ไม่อย่างนั้นเขาจะยืนอยู่ในสังคมโลกอย่างโดดเดี่ยวนี่แหละครับ สิ่งที่ไทยเราตอบโต้เพื่อนบ้านอย่างเขมร เพื่อบอกว่าอย่าเล่นกับชีวิตทหารไทย และอย่าท้าทายกฎหมายโลกครับ
กดไลค์และกดกระดิ่งช่องเราเพื่อไม่พลาดข่าวต่อไป เราสองคนทันและมินสวัสดีค่ะ